พี่น้องเอ้ย เฮามาจันลงไว้สานต่อกวีศิลป์ ศาสตร์สำเนียงคำคมมาต่อเป็นผญาดล เอาคำค้นอีสานเว้ามาเลี่ยงคำให้ไหลลอง เอิ้นสำนวนกาเว้าผญาเข้าเก่าตำนาน
สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับ ผมบอยเอทีมงานบ้านนาครับ วันนี้ครับพี่น้องครับ ได้ความอนุเคราะห์นะครับ เมตตาจากช่างวิโรจน์พาเพลินนะครับ สวัสดีครับช่างวิโรจน์ครับ โอ้วันนี้ครับช่างวิโรจน์เป็นห่วงลูกหลานพี่น้องเอ้ยนะครับน้ำใจอันแสนงดงามครับวันนี้ พากันมา สีเก็บสีมุงหลังคาให้บ่าวนิพนธ์นะครับโอ้ช่างวิโรจน์นำทีมโดยช่างวิโรจน์พาเพลิน พี่น้องก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้ช่างวิโรจน์ในเด้อนะครับ มื้อนี้เพิ่นสิพากันมา เก็บสีมุงหลังคาเนาะพ่อเนาะ มื้อนี้สิเอาเป็นห่วงโดยความเป็นห่วงเป็นใยครับ เห็นพายุฝนเข้ามาแล้วโอ้ยแล้วไงบ่น้อติ
ใส่เชิงชายพร้อมเรียบร้อยเลย
ใส่เซิงไส้พร้อมเรียบร้อยมื้อนี้ยกทีมงานมาเลยพี่น้องครับ สุดยอดครับสุดยอด
สามร้อยชีวิตครับวันนี้
<laughs> ทีมงานสามท่านนะครับเนาะ สามท่านนะครับ โอ้นะครับน้ำใจอันแสนงดงามพี่น้องครับเดี๋ยวจะอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับเบิ่งความเปลี่ยนแปลงให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยงามยามดีเลยนะครับคิดว่าคาดว่าจะได้มุ้งอยู่เนาะพอเนาะ ครับใส่เสื้อไส้พร้อมนะครับเดี๋ยวว่าเอสิเอาบรรยากาศนะครับรวบรัดขั้นตอนให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันครับ เป็นจังไดครับพี่น้องครับ หลังจากที่ได้เบิ่งขั้นตอนนะครับ ในการใส่ ปั่นลมปั่นทรายเนาะภาษาบ้านเฮานะครับ หรือว่าเซิงทรายบ่ฮะ เซิงทรายภาษากลางบ่ อ่ะนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ กำลังเป็นรูปเป็นร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนะครับขั้นตอนที่ ทุกคนให้ความหวังนะครับ นั่นก็คือ <laughs> ในขั้นตอนในการมุงครับ ตอนนี้ ทางทีมงานเพิ่นก็กำลัง ลำเลียงวัสดุอุปกรณ์นะครับนั่นก็คือกระเบื้อง ขึ้นไปเตรียมพร้อมนะครับเพื่อที่จะทำการมุงนะครับ นี่คือ ปกติเพิ่นก็ทำงานเป็นระบบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของบ่าวเอ นะครับบ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดตัว ถือว่าเป็นครั้งแรกเด้ แล้วก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ที่ได้มาใกล้ชิดในการทำงานแบบนี้พร้อม
ได้เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดแหน่ครับ บ่าวเอ
<laughs> บ่าวเอบ่เคยเฮ็ดครับบ่เคยบ่เคยเห็นครับ
บ่เคยเฮ็ดครับ
เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าก็บ่ได้ไปคลุกคลีใกล้ชิดขนาดนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้
พอบ่าวเอเห็นตอนมุงตอนหยังแล้วบาดนี้บ่าวเอสิรู้ได้บาดนี้
ครับ
รู้เฮ็ด
พอฮู้ไว้เนาะ
เฮ็ดเป็นได้บาดนี้
ครับ พอพอฮู้ไว้ก็ยังดีเห็นบ่ครับ
เฮ็ดบ้านเจ้าของก็สบายแล้วบาดนี้
อืม ครับ ก็ก็พอรู้วิธีแม่นเฮ็ดบ่เป็นก็พอรู้วิธีหั้นนะ
ครับผม
เออเอาพี่น้องครับเดี๋ยวอันนี้คือขั้นตอนในการลำเลียงนะครับลำเลียงกระเบื้องขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าช่างวิโรจน์พาเพลินนะครับเพิ่นก็เอาทีมงานมาซอยเลยนะครับ ถือว่าเป็นทีมงานคุณภาพยามออกหารับเหมากับทีมงานนี่เนาะพ่อเนาะ โอ้ถือว่าเป็นทีมงานสุดใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ
แม่น ไปไสก็ขี้เต็มส้วมอยู่หั้น
<laughs>
มื้อนี้มาชุดเล็กครับ ชุดมินิ
บ่ครับ
ครับผม
สุดสุดใหญ่ๆก็นี่
แม่นก็สิมีชุดกลาง
คือว่าติดติดงานอยู่วัดแล้วไปครับ
ยะ ยังครับผม
โอ้คืองานอยู่หันมาพี่ก่อน
แม่นครับผม
โอ้พี่น้องครับน้ำใจของไทยบ้านพี่น้องเอ้ยช่างวิโรจน์นะครับ
ครับ ครับ ก็ให้
เพิ่นเป็นห่วงบ่าวนิพนธ์เห็นฝนตกลำบากหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับผมก็ให้ทีมงานไว้อยู่หั้นเหลือสองสามคนนี่ล่ะ
ครับ
เก็บงานเก็บหยังอยู่หั้น
เพิ่นก็เลยเขิกมา
ครับผม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อน
มาซอยอั่นหม้องจำเป็นซะก่อนเนาะ
ครับพี่น้องครับ อ่ะ เบิ่งขั้นตอนในการ ลำเลียงวัสดุอุปกรณ์นะครับโอ้ยเขาท่าเขาท่าพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจอยู่ทางบ้านนะครับถึงบ่ได้มาซอยกะส่งมอบกำลังใจดีมาให้กันตลอดนะครับเอ้าพี่น้องครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเด้อบ่าวเอสิส่งมอบนะครับบรรยากาศนะครับเอารวบรัดขั้นตอนแล้วก็พร้อมเสียงดนตรีม่วนๆนะครับฝากพี่ตอนน้องอีกจักรอบหนึ่งนะครับแล้วเราจะจังมาเบิ่งขั้นตอนในการมุงน้ำกันครับ
เออแหงแหงมันออกมาใส่สว่านได้ล่ะ
โอ้ มุงแล้วครับ มุงแล้ววันนี้พี่น้องครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวเอกขึ้นมา ใกล้ชิดนะครับ โอ้ถือว่าความสำเร็จ ใกล้สิเดินทางมาฮอดแล้วนะครับความฝันของบ่าวนิพนธ์คำตากล้า ใกล้สิเป็นจริงแล้วครับ หลังจากที่เขาลงมือเฮ็ดมานี่ประมาณเดือนกว่าครับสี่สิบกว่ามื้อ ที่ลงมือเฮ็ดมานี่นะครับนี่แหละรูปร่างที่เขาได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่อยู่บ่ห่างไกลนะครับ อยู่ รอบชิดติดขอบจอตลอดเวลาเลยนะครับ พี่น้องหลายคนกลับเป็นกำลังใจให้นะครับ โดยการเบิ่งเฮาอยู่ผ่านหน้าจอมือถือโทรศัพท์นะครับสำหรับมื้อนี้ กะลงมือแล้วครับ ลงมือมือในการ มุงแล้วนะครับ โอ้ขอบคุณช่างวิโรจน์อีกเทียหนึงนะครับ ขอบคุณหลายนะครับน้ำใจอันแสนงดงาม ห่วงลูกห่วงหลานนะครับเอาให้อีพ่อรายงานตุนรายงานตัวให้พี่น้องเขาหูนะอีพ่อซื้อพ่อยังเนี่ย
อีพอนาด
อีพ่อน่านครับบ้านไหนครับพ่อ
สร้างแก้ววันสร้างแก้ว
บ้านสางแก้วตำบลนาแต้บ่
ตำบลบ่อแก้วแล้วเนาะ
ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วงเอา
มาไกลอยู่
จังหวัดสกลนครอันนี้อีพ่อยังครับอีพ่อยังนี่
ว่าอย่ามาเอื้อนที่พอได้
เอ็นได้ปะ เอออีพ่อ
ที่พอได้เนาะ
เอออีพ่อบ่ปากหามันออกดิ
เครียดเด้หาบ่มุ่งให้ได้เลยเด้
เป็นพี่ซะ
เอออ้ายเนาะ เออเอา
พี่พรเทพ
เบาอีกก็จังสิละไปไสก็เอิ้นอีพ่อเบิดนะติดติดตะกี้ไปเฮ็ดงานน้ำอันบริษัท
ลองดูครับมัน
บริษัทกับ
ไล่ตอนไล่แผ่นสองมาหันจะยิง
ออกย่ำยามถามข้าวพี่น้องกับอีพ่ออีแม่อย่างเดียวละเบาเอง อ่ะนะครับวันนี้กะ
มาเลยคุณ
โอ้วันนี้พ่อสิปักเลิกงามย่ำดีบ่ เอาแล้วบ่วันนี้พ่อก็สิยิง โอ้เบาเอกขออนุญาตเด้อวันนี้เด้อ
ยิงมาสลับ
เบาเอกขออนุญาตถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเด้อ
แล้วมื้อนี้ล่ะ เออ
โอ้ยคักแน่คักแน่
ปวดแท้กับหลังคาเนี่ย
แต่มันได้ยิ้มในหัวแน่ติพี่น้องว่า ให้เบิ่งใกล้ๆนะสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเข้าได้เบิ่งบรรยากาศน้ำกันยาวๆเลยนะครับ พี่น้องครับเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆนะครับเนาะ พี่น้องผู้เพิ่น ฮักผู้เพิ่นให้กำลังใจเพิ่นก็ว่าโอ้บ่าวเอกคือเฮ็ดสั่นแท้ว่าซั่นหาทางคลิปน่ะ
ว่า
อยากเบิ่งโดนๆว่าซั่นอยากเบิ่งหมู่เจ้าเฮ็ดเวียกว่าซั่น
มา
เอาคลิปนี้ล่ะ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งใกล้ๆนี่
นี่
วันนี้ให้ตาใส่บ่
เออ
ใส่แล้วลูกปืนเข้าบ้านนี่
ต่อไปมาก่อน
มีแต่ปืนบ่มีลูกปืนไหมนี่นี่ลูกปืน
เอาเอาไปจัก เอาไปจักสี่หาแผ่นสักก่อนเดี๋ยวเอาให้
ว่าฟ้องมันน่ะ นี่บ่
เออเออเอามาอีก
ห้องนี่บ่
เอามาอีก
โอ
โอ้
้
โอ้โอ้โอ้
มุ่งแล้วนี่เนี่ยมองกระเบื้อง
บัดฮอดที่พ่อนี่คือบ่ถามแน่สั่น
อันนั้นเจ้าเก่าเจ้าเดิม พี่น้องเพิ่น เพิ่นติดตามแล้วนะครับหรือว่าพี่น้องผู้บ่ทันได้ติดตามนะครับก็เข้าไปติดตามที่ช่อง
เอามาอีก
วิโรจน์พาเพลินพี่น้องเด้อเข้าไปพิมพ์เด้อครับอีพ่อเข้ามา เบิ่งแยงเบาเอกกับมานิพนธ์ตั้งแต่มือแรกที่ลงมือเฮ็ดเลยนะครับเจนฮอดมือนี้ก็ยังเข้ามาดูแลอยู่คือเก่า
เดี๋ยวเอาน็อตให้ได้เออ
นะครับ นะ เป็นไงครับ
ทำตามอยู่
มานิพนธ์ ตามตามไปครับ
อู้คัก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 
ทางสีไหม
แล้วมือนี้อีหลีดินี่
ไม่ได้การเลยเดียว
อย่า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 
ทางสีไหม
มัน สีท่าสร้างเนาะ มือนี้สีท่าสร้างได้พี่น้องมึง เอาเลยครับ เพิ่งไป สีท่าสร้างครับบ่แม่นสร้างท่าสีดิ เป็นสีท่าสร้าง เอาแล้วครับบอนิพนธ์
ว่ามันบ่ถือบ่
ก็ถือว่า
ต้องลมไปในจังหน่อย
ก็ถือ
เอาเทียแรกเนาะไอ้เนาะอย่างมันกัน
โอ้สิยิงโชว์กล้องอยู่เลย
ครั้งแรกอะไรอะไรมันก็ตื่นเต้นไปหมด
พี่น้องคิดยังสังเกตป่ะครับโกนหนวดโกนเข้า
ฮะ ใส่ใส่ทรงผมไหม
ตัดผมตัดเข้านะ
บอกอีกว่าท่านได้เห็นหน้าเธอได้คลิปเนี่ย
อันนี้พ่นเร่งเร่งเบิ่งตัวนี้พร้อมว่ามันตรงบ่
โอ้
เออแนวแนวนี่ เออเฮาก็จัดซิกๆเอา
อืม ยิงอย่างเดียวเลยท่าน
เออเฮายิงแผ่นใดเฮาก็เฮาก็เร่งเบิ่ง
เนี่ยยิงกันเนาะ เออ
แนวแนวมันแนวมันสีงามบ่งามกะอยู่ที่เฮาจัดนี่แหละ
อืม
เลื่อนซิกแค่นิดหน่อย
เอาเบิ้ง
ฟ้าบเขาเราสิยิงเลย
เบิ้งเขาเด้อไอเด้อ
เออเอา
มันก็บ่ขี่กันนะครับ
เขาท่าไป
ใส่ เด้
เอาพี่น้องครับ
ขี่กันปานนี้ล่ะ
เป็นกำลังใจให้อยู่น้ำกันไกลๆนี่นะครับ
นี่ละ ประมาณนี้ละ
ตามตามนี่แหละ
อืม เออเอาหัวมันลมไปอีกจังหน่อย เพราะว่าเพราะว่ามันสิถือแผลเฮาเออนั่นล่ะคือ
เอาหมอนี่คน จวด
โอ้บ่มืออาชีพเลย
หรือมันเป็นเพราะแรงสว่านเฮาอันนี้ แรงสว่านเฮาเป็นแค่แบตเตอรี่มันสามารถจอได้บ่
ว้าจอฮอดเพจ
บ่
โฆษณาโทรทัศน์จอเล็กขนาดนั้นจอ
โอ้โฆษณาเนาะพ่อเนาะ โฆษณากับของแท้มันต่างกันอยู่ดิ
นั่นเด้เอาเลยล่ะ
เอาเขาอยู่
นั่นล่ะ
ทำนี่ตอนนี้
แม่น
มันอยากไปในน้องมึงมาท่า
บ่ยากบ่เอา
วางไว้ซื่อๆก็อยู่ดินี่
โอ
แม่นบ่ครับมันมันมันเขาล็อกเขารูปเขาล่างกันบ่
้
แม่น
โอ้
บาดนี้บาดนี้เขาจะเว้นไปบาดนี้ เขาก็เว้นมาเว้นมาสักอันนึงไป
เอาพี่น้องพี่น้องครับ
เล่นก่อนนะครับ
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเอซีรวบรัดขั้นตอนได้พี่น้องเด้อ
เขาจะยิงทุกแผ่น
พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศน้ำกันม่วนๆนะครับฟังเสียงดนตรี
เขาจะไปยิงทุกแผ่น เขาเขาจะเว้นไป
นะครับเดี๋ยวสิรับรวบรวบรัดขั้นตอน
อันนี้ลูกแพนมันเปลืองน็อต
แม่นปกปกติ
พี่น้องเฮาจังถาเบิ่งความสำเร็จนะครับช่วงท้ายเด้อ
ปกติเขาเว้นเขาเว้นสองแผ่น
โอ้เพราะว่ามันอยู่ล็อกอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวบ่าวเอซีรวบรัดขั้นตอนให้เบิ่งครับ
แม่นเพราะว่าต่อไปมันจะมาทับ
สวัสดีค่ะ
ว้าวมื้อนี้อีหล่ามาหยังลูกมาซื้อหยัง
ลงมาชิมน้ำแข็งให้
ซื้อน้ำแข็งเนาะ นะครับ พี่น้องครับ
อายันมา
หลังจากที่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศบ้านอีหล่าอีหล่าเห็นบ้านบ่
เห็น
เห็นบ้านเจ้าของบ่ดีใจบ่ดีใจบ่ บอกป้ากับลุงเนี่ยแล้วลูก
ดีใจ
ดีใจไหมครับ
แต่ดีใจหน่อยนึง
ดีใจหน่อยนึงก็ที่เสร็จแล้วเนาะลูกเนาะบัดนี้นะเอสิลองความสามารถอีหล่าเด้อ
โอเค
อีหล่าไปซื้อน้ำแข็งให้นะเอ
ซื้อน้ำแข็งหน่อย
น้ำแข็งสิบบาท
สิบบาท
โอเค
เต็มเต็มเต็มถุงเลยบ่
อ่ะบอกว่าย่าเอาน้ำแข็งสิบบาทมาเด้อโอเคไปในสิเบิงสิเบิงอีหลายเก่งอีหลีบ่
เก่งหลี
เอาไปด้วยไปด้วย ในสิทายอยู่นี่ นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศ อยู่บ้านน้องที่แอลนะครับ บ้านที่แอลเดี๋ยวในสิไปจอบเบิงที่แอลนะครับ ว่าจังไหนก็ว่าขนาด
ยี่สิบบาท
อีหลาว่าเอาน้ำแข็งจังหวัด
สิบบาท
เอาน้ำแข็งสิบบาทโอ้คือเป็นว่าเป็นเถอะวะ
แต่คนนักเรียนมันเก่ง
โอ้เก่งเห็นมันเก่งเห็นไม่ได้เป็นหมอได้เอลเอลมานี่ให้ได้เป็นหมอนะจ๊ะโอเคป่ะโอเค
โอเคเจ้าที่เป็นคู่ว่าไปเด็กเป็นหมอ
โอเคเอามาเอถือถือได้อยู่ป่ะมาเอถือเอา ไปเอาเงินทอนไปลูกไป ไป นี่นะครับบรรยากาศเบิ่งที่แอลโอ้เก่งฉลาดไหม นะครับ
ความสามารถได้ดี
สุดยอดทอนกี่บาท
อืม
ใส่ ทอนสิบบาทอ่ะบอกป้ากับลุงไปเจอกันอยู่สวน
ไปเจอกันที่สวนปลากับลูก
ไปเบิ่งบ้านอีหลาเนาะ ไป อีหลาว่ายังก็
ความสามารถดีวะ
ดีอีหลาเก่งเก่ง สุดยอดที่เอายกโป้เอาโป้ไปเลย เยี่ยมแต่มือนะเอเปื้อนสีนะ ไม่เป็นไรเทศของคิตตี้ให้อีหลาเนาะเปื้อนกับช่างเนาะ โอเค
เราค่อยไปล้างมือกันได้
ครับน่ารักมากใช่มาแต่โรงเรียนกับเฮ็ดจังไดเจอนะเอสวัสดีค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่น้องแล้วก็ป้ากับลุงที่แอล ไปเบิ่งบ้านที่แอลอีกรอบนึงเนาะว่าหลังจากที่เฮาเอาภาพดนตรีนะครับภาพมุมสูงให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งแล้วตอนนี้มาซื้อน้ำแข็งไปให้สร้างเพิ่นกินนะครับพี่น้องก็จังไปเบิ่งภาพบรรยากาศน้ำกัน
ได้เอ
ปะ
โยนโยนหน่อยนี่ภาษา
จุ๊บป้ากับลุงก่อนให้ป้ากับลุงไปเจอกันอยู่บ้านจุ๊บ
เออ โยนอีหละ
จุ๊บหน่อยจุ๊บ อันนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็ขั้นตอนนะครับคุณอาชยันนะครับ
แตกมาแต่น้ำเขา
ซื้อว่าเป็นเกียรติโอ้มันแตกมาสามแผ่นครับอาครับเพิ่นเขาแจ้งมาแตกสามแผ่น เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับท่านสจชยันบ้านม่วงนะครับ เป็นปฐมฤกษ์ <laughs> ในการทรงอิฐทรงทรงกระเบื้องนะครับ ปาดวาสนาบาวนิพนธ์เถอะเนาะ
เออนี่เด้อ
<laughs>
เงินมาใส่อีก เงินมาอีกเนาะ
มืออื่นมาแทบบ่เนี่ย ปาดเอาอีกอัพคุณอาครับ
เงินมาผู้เดียวหรือ
มื้อนี้ไปครับมาจากสกลเลยซื้อ
บ่
อ่านะครับพี่น้องครับ ถือว่าคุณอาได้มามาพอพอดีเลยหลังจากที่บ่าวเอมาจาก
พอแล้ว พอแล้ว
พาน้องที่แอลไปซื้อน้ำแข็งนะครับมาเจอคุณอาพอดีเลย นะครับ
ลูกว่าว่าอีหล่าอยู่ที่นี่แล้ว
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมในแผ่นกล่องเบิ่งมุมรอบ
ครับเอา นะครับพี่น้องครับ หลังจากที่ให้ท่านสจชยันบันม่วงนะครับ เพื่อนยื่นนะครับกระเบื้องให้บ่าวนิพนธ์นะครับ เพื่อเป็นเกียรติเพื่อนเด้นะครับ เอาภาพบรรยากาศทางไกลให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับเมื่อนี้ครับกะยังบ่ทันได้สำเร็จนะครับ เพราะว่างานของเขากะเพิ่มเติมอยู่หลายอย่างนะครับ เอาเป็นว่าครับมืออื่นแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับมืออื่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าคำแล้วเฮ็ดงานบนที่สูงนะครับ ซึ่งก็ให้เกิดการเสี่ยงต่ออันตรายเนาะพี่น้องเนาะนะครับไม่ฉะนั้นแล้วใกล้จะเสร็จยิ่ง safety เจ้าของเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นว่าใกล้จะเสร็จยิ่งรีบเนาะพี่น้องนะครับบ่าวเอกาขอขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอลนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปช่องบ่าวเอทีมงานบ้านนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศแต่เช้านะครับให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งรวบรัดขั้นตอนนะครับผสมผสานให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนนะครับอยากเห็นบรรยากาศตรงนี้โดนๆบ่าวเอกาจึงถ่ายทอดบรรยากาศตรงนี้ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับเบิ่งมุมไกลพี่น้องครับเบิ่งมุมไกลกะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วคงอีกบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะความสำเร็จอยู่บ่ไกลนะครับอยู่บ่ไกลจากบ่าวนิพนธ์นะครับรวมระยะเวลาเขาเดินทางมากันหลายมือนะครับสี่สิบกว่ามือแล้วนะครับที่ร่วมสร้างสรรค์ตรงนี้นะครับ ที่ร่วมสร้างสรรค์ตรงนี้ บรรยากาศดีครับฟ้าหลังฝนครับบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับช่วงเวลาแลงกะบรรยากาศดีครับถือว่าอยู่ด้วยกันหลายๆท่านอยู่ด้วยกันหลายๆคนมีความอบอุ่นนะครับอบอุ่นสดชื่นแจ่มใสครับพี่น้องครับกะขอบคุณพี่น้องหลายๆอีกครั้งหนึ่งขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่เขามาหักมาแพงนะครับทั้งบ่าวเอทั้งบ่าวนิพนธ์แล้วก็ทีมงาน YouTube Land ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขงเบิร์ดสุปุสุคนครับอ้าวอีลามายัง มาหยังลูก มาปิดคลิปให้นายเอบ่ะ โอ้น่ารักจังเลยไม่ฉะนั้นแล้วจะเอาขนมอีกอีหลาสมมติบ้านเซ็นให้นายเอเมื่อบ้านบ่นี่
ไงว่าคิดทอดนะเอ
<laughs> บ่ให้เมื่ออีหลีบ่บอกนายอีฟมาหาเราลูกนะ บอกนายอีฟเด้อบอกนายอีฟมา นายอีฟว่างฝึกงานแล้วมาหานายเอเอาเด้อบอกนายอีฟนี่เร็ว
เอคิติงยม
อีหล่ะ บอกนายอีฟเด้อนายอีฟว่างฝึกงานเราจังมาหานายเอเด้อบอกดิ
นายอีฟเริ่มฝึกงาน
เอาเอาผู้ใดมานำให้นายอีฟเอาอย่างมานำ
ของเล่น
เอาไข่เกี่ยวมานำบ่ลูก ไข่เกี่ยวมานำเนาะ
แล้วก็ของเล่น
โอเค
ให้อิลาชีเอาของเล่นให้อีไข่เจียวเล่น
โอเคครับเอ้าบอกป้ากับลุงมืออื่นคอยเบิ่งบานอีหลามุงหลังคาให้มันแล้วเด้อนะลูกนะ อ่ะนะครับพี่น้องครับบอเอกครับน้องที่แอลนะครับกาสิปิดคลิปนะลูกนายเอกเปลี่ยนอยู่เด้อ อ่ะนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณสุหมองสุบอลขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงในการรับชมคลิปของบอเอและกับทีมงานเบิร์ดสุปุสุคนนะครับขอให้พี่น้องสู้ๆเด้อนะครับบ่ว่าพี่น้องสิอยู่ทางไกลทางไกลเนาะอีหล่ะเป็นกำลังใจให้ป้ากับลุงผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางไกลในลูก
อืม อืม
ขอให้ป้ากับลุงสู้ๆเด้อนะ
ถ้ากับดุงขนม
<laughs> บอกป้ากับลุงสู้ๆกัน
ป้ากับลุงชูชู
เด้อจากมือหนึ่งป้ากับลุงสิได้มาบ้านเด้อ
ป้ากับลุงมือหนึ่งที่ได้มาบ้านเยอะ
ครับขอขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุหม่องสุบอลครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขีสุขขังมากระตังมีใส่ลำลำรวยรวยเบิร์ดสุปูสุคนครับเอาอย่าลืม
อย่ายื ม กดติดตามช่องเราเอทีมงานบ้านนา
ด้วยนะ
ด้วยนะ
คะบ๊ายบายสวัสดีครับ
บาย